สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็คือกลุ่มแฮปปี้นะคะ มีสมาชิกนะคะหนึ่งนะคะ นายวุฒิชัยคุณรัตน์นะคะ รหัส ศูนย์ศูนย์หก ค่ะสองนะคะ นางสาวทิติมาธานีรัตน์นะคะ รหัส ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะสามนะคะ นางสาววรพรจันทานะคะ รหัส ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ และก็ดิฉันนะคะ นางสาววรพรบุญทวันนะคะ รหัส ศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อ นโยบายยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสำคัญ ด้านการศึกษาและการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
เริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ พระบรมราโชบายรัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ สิบ นะครับ รัชกาลที่ เก้า นะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง เศรษฐกิจพอเพียง สอง นะครับ การศึกษาต้องพัฒนาคนให้เป็นคน สาม นะครับอ่าเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่วนรัชกาลที่ สิบ นะครับ ก็คือมีทัศนคติที่ถูกต้อง แล้วก็ สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง สาม นะครับ มีงานทำและก็มีอาชีพ สี่ นะครับ เป็นพลเมืองดีและมีระเบียบวินัยครับ
ค่ะสำหรับหัวข้อที่สองนะคะ เป็นนโยบายด้านการศึกษา รัฐบาลและกระทรวงการศึกษา การกระจายโอกาสทางการศึกษา ปฏิรูปการเรียนรู้สู่ทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้ตลอดชีวิต และการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหัวข้อยุทธยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ ด้านการศึกษานะคะ ก็คือ หนึ่ง พัฒนาทุกคนทุกช่วงวัย สอง นะคะ การเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ สาม นะคะ การส่งเสริมเทคโนโลยีนวัตกรรมค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สี่ นะคะ ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อแผนงานโครงการสำคัญด้านการศึกษาค่ะ หนึ่ง นะคะ การโครงการโรงเรียนคุณภาพค่ะ สอง การเรียนฟรี สิบห้า ปีค่ะ โครงการอาชีวะสร้างชาติค่ะ การศึกษาเพื่ออาชีพค่ะ แล้วก็สุดท้ายระบบประเมินผลการเรียนรู้ค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่เกี่ยวกับการศึกษานะคะหนึ่งก็คือ เอส ดี จี D คือการศึกษาที่เท่าเทียมและมีคุณภาพค่ะสองคือการเข้าถึงการพัฒนาอย่างทั่วถึง เข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงสามคือการพัฒนาทักษะ ทักษะอาชีวะและอาชีพสี่คือความเท่าเทียมทางการศึกษาและห้าคือการศึกษาอย่างยั่งยืนค่ะ ต่อไปนะคะ การจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หลักสูตรที่บูรณาการเรื่องสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน การเรียนรู้แบบ Active Learning การมีส่วนร่วมของชุมชนในการศึกษาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปจะเป็นการจัดการศึกษาการพัฒนาท้องถิ่น หนึ่ง การพัฒนาครูให้เข้าใจบริบทท้องถิ่น สอง การสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน สาม การส่งเสริมอาชีพและภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ สนับสนุนการเรียนรู้ตามบริบทท้องถิ่น สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ